Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful night.
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับออยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตท่าออกกำลังกายบริหารกระชับน้องสาวกันค่ะ คือช่วงนี้นะคะออยติด TikTok มากค่ะ สไลด์สไลด์นะคะ ไปเจอหลายคลิปมากใน TikTok นะคะ ที่เขาทำท่าบริหารน้องสาวนะคะ วันนี้ออยก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆนะคะ มาออกกำลังกายกระชับช่องคลอดจากสองท่าดังใน TikTok ค่ะ ส่วนจำนวนครั้งนะคะ เราจะทำทั้งหมด หนึ่ง นาทีค่ะ หนึ่ง นาทีนะคะจำนวน สาม เซตนะคะ ซึ่งท่าของเราก็จะมี สองท่าในวันนี้ค่ะ โอเค เราไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะ เราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะ เราจะทำท่าแบบนี้นะคะ แล้วก็เราจะถาขาออกนะคะ อยู่ในระดับที่เราทรงตัวได้แล้วเราทรงตัวถนัดนะคะ ส่วนมือเราเราจะทำอย่างนี้นะคะ เอามือประสานกันประกบกันอย่างนี้อยู่ในระดับหัวไหล่นะคะ นี่คือท่าเริ่มต้นของเรานะคะ แล้วก็เราส่วนเท้านะคะก็แนบไปกับผืนนะคะ แล้วก็จะทำแบบนี้นะคะ ลงขึ้น เราต้องเราต้องสะบัดตูดเราออกไปข้างหน้าด้วยนะคะ สะบัดตูดส่งตูดเราออกไปข้างหน้านะคะ ทำแบบนี้นะคะ เนี่ย อย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปพร้อมกันเลยนะคะ หกสิบ ครั้งค่ะ ทำช้าๆนะคะ เดี๋ยวออยจะช่วยนับให้นะคะ เพราะเราจะได้ไปพร้อมๆกันนะ โอเคค่ะ เริ่มต้นไปกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบส สาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด
Did you get ready in the dark or something?
สี่สิบสอง
'Cause you look like a beautiful nightmare.
สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า
Don't you know?
สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า
Don't judge me.
ห้าสิบหก
I just wish he knew.
ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้า สิบเก้า
That's just like him.
หกสิบค่ะ จะสังเกตนะคะว่าตอนนี้เรากำลังตึงหน้าขานะคะ เพราะว่าถ้าบริหารท่านี้นะคะ มันจะได้ต้นขานะคะ แล้วยังจะกระชับหน้าท้องของเราด้วยนะคะ เพราะว่าตอนที่เราทำอย่างนี้เราก็เกร็งใช่ไหมคะ แล้วเราขึ้นมาแล้วเราส่งตูดเราไปอย่างนี้นะคะ มันก็จะทำให้ต้นขาของเรานะคะได้ออกกำลังกาย แล้วก็เป็นการลดต้นขาอีกหนึ่งท่านะคะ ออกกำลังกาย หนึ่งท่า แต่ว่าได้ประโยชน์ถึงสามจุดนะคะ นั่นก็คือหน้าท้องนะคะ ต้นขานะคะ แล้วก็น้องสาวของเรานั่นเองค่ะ โอเคค่ะ เราไปที่ท่าที่สองค่ะ เราจะนอนราบลงไปกับพื้นนะคะ เอามือประสานไว้ที่ท้ายทอยค่ะ ทำขามาประกบกันแบบนี้นะคะ เอาฝ่าเท้าซ้ายกับขวาประกบกันเหมือนเราพนมมือนะคะ เหยียดออกให้ตึงนะคะ เหยียดออกให้ตึงขาให้ได้มากที่สุด ยิ่งตึงยิ่งจะทำให้เราสบายตัวนะคะ โอเคค่ะ แล้วเราก็จะมาอย่างนี้นะคะ อย่างนี้นะ โอเค เราไปด้วยกันนะคะ หกสิบครั้งไปกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า
Did you get ready in the dark or something?
สี่สิบ สี่สิบเอ็ด
'Cause you look like a beautiful nightmare.
สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่
Don't judge me.
ห้าสิบห้า
I just wish you knew.
ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด
That's just like you.
ห้าสิบเก้า หกสิบค่ะ โอเคค่ะ พักกันแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเราไปต่อกันที่เซตที่สองค่ะ ในระหว่างนี้นะคะออย ในระหว่างนี้นะคะ ออยจะอธิบายว่าท่านี้เราจะได้อะไรนะคะ ช่วงที่เราแยกออกนะคะ นั่นคือกระดูกอุ้งเชิงกรานนะคะ หุบ ออก หุบ ออก หุบ ออก นี่คือวิธีการบริหารกระดูกอุ้งเชิงกรานของเราเนี่ยนะคะ นี่คือการบริหารกระดูกอุ้งเชิงกรานของเรานะคะ หุบ อ้า หุบ อ้า หุบ อ้านะคะ นี่คือเป็นวิธีการบริหารกระดูกอุ้งเชิงกรานค่ะ โอเคค่ะ เราไปต่อกันที่เซตที่สองค่ะ
I think you're really cool.
หนึ่ง สอง
Yeah, that's what I said.
สาม สี่
You break it, you bought it.
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง
Did you get ready in the dark or something?
ห้าสิบสาม
'Cause you look like a beautiful nightmare.
ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก
Don't you know?
ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบค่ะ ถ้าเหนื่อยนะคะ พักแป๊บหนึ่งค่ะ ทำสัก สามสิบ วิหรือ หนึ่ง นาทีนะคะ แล้วค่อยไปต่อที่ท่าที่สองของเซตที่สองค่ะ
Don't judge me.
ขาสองข้างค่ะ
Just wish he knew.
ฝ่าเท้าประกบกันค่ะ โอเคค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว let's go
That's just like you.
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
I think you're really cool.
ยี่สิบเก้า
Yeah, that's what I said.
สามสิบ สามสิบเอ็ด
You break it, you bought it.
สามสิบสองแล้วนะ ถูกกันใช่ไหม สามสิบสาม เริ่มงงๆแล้ว สามสิบสี่ สามสิบห้า รู้สึกเหนื่อย สามสิบหก เลยไม่มั่นใจ สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแป ด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า และหกสิบค่ะ โอเคค่ะ เราไปต่อที่เซตสุดท้ายกันค่ะ เหลือแค่อีกสองนาทีค่ะ อีกสองนาทีเราก็จะทำท่าบริหารกระชับช่องคลอดของเราเสร็จสมบูรณ์แล้วนะคะ โอเค เราไปกันเลย เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ เอ็ด
Did you get ready in the dark or something?
สิบสอง
'Cause you look like a beautiful nightmare.
สิบสาม สิบสี่ สิบ ห้า
Don't you know?
สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก
Don't judge me.
ยี่สิบเจ็ด
I just wish he knew.
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ
That's just like you.
สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก
I think you're really cool.
ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด
Yeah, that's what I said.
ห้าสิบเก้า หก สิบค่ะ
Just like it.
เหมือนเดิมค่ะ มือประสานไว้ที่ท้ายทอยค่ะ กางขาออกค่ะ โอเค ไปกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง
Did you get ready in the dark or something?
ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่
'Cause you look like a beautiful
ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด
Don't you know?
ห้าสิบแปด ห้าสิบเก้า หกสิบค่ะ ตบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ เพราะว่าท่าเขาค่อนข้างที่จะปวดหน้าขานะ ค่อนข้างที่จะปวดต้นขานะทุกคน ถ้าใครทำหนึ่งนาทีนะคะ สองท่าแล้วก็สามเซตได้จนจบเซตนะ คุณเก่งมากค่ะ โอเคค่ะ นี่ละค่ะ นี่ก็เป็นนะคะท่าบริหารน้องสาวนะคะ ท่าดังใน TikTok ที่ออยนำมาฝากกันในวันนี้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าส่วนวันนี้ ออยลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ